งปอจอมซุกซน บื้นบื้นเสียงจิ้งหรีด
เจ้าแมลงปอจอมซ่า รีบผลา
ล่อน
เร็วไว บรื่นบรื่น บินเฉียดไป วนอยู่ใกล้ไม่ห่างรัง เพื่อนเพื่อนต่างคะนอง ตะโกนร้องส่งเสียงดัง วู้วู้สนุกจัง แมลงปอน้อยยิ่งได้ใจ บินเฉียดรังมดแดง
ทำท่าแกล้ง
พุ่งเข้าใส่ เลี้ยวหลบหลีกเร็วไว เพื่อนตกใจร้องเสียงดัง แว่วแว่วเสียงจิ้งหรีด ส่งเสียงกรี๊ดเตือนระวัง แมลงปอไม่ทันฟัง โครมชนรังของมดแดง โอ๊ะโอยร้องเสียงหลง แมลงปอโหม่งเข้าเต็มแรง ร่วงลงล้มตะแคง เพื่อนแมลงก็ต่างตกใจ รีบกรูเข้าไปหา แมลงปอจ๋าเจ็บตรงไหน ช่วยพยุงลุกเร็วไว เจ็บมากไหม บอกมาที
ใครนะใคร
วายวายเกิดอะไร
ฝีมือใครตอบเดี๋ยวนี้ ราชินีมดได้ฟัง
เสียงดังขึ้นทันที ราชินีมดโกรธเป็นไฟ ใครนะ
ใครใครกัน ชนรังฉันเหมือนจงใจ จะแกล้งกันหรือไร ยอมรับมาเสียดีๆ
แมลงปอขวัญกระเจิง เพื่อนคุมเชิง
ยืนบังไว้ แต่แมลงปอเต็มใจ ยอมรับผิดแต่โดยดี ชูหางขึ้นสั่นๆทั้งที่หวั่นกลัวถูกตี
ตอบมดราชินี
ตอบมดราชินี ว่า ขอโทษครับผมผิดเอง ราชินีมดได้ฟังทีหลังจงจำไว้
คราวนี้
ให้อภัยเพราะว่าเธอนั้นเป็นเด็กดี อาหารที่ตกลงมาจงเก็บคืนให้อย่างเร็วรีบ
คราวหน้า
จำให้ดีเพราะว่าเธอนั้นเป็นเด็กดี
อย่าซุกซนจนเกินไป
เพื่อนเพื่อนต่างขนอ เพื่อนเพื่อน
แมลงน้อยต่างแข็งขันขมีขมันช่วยกันใหญ่ ร่วมมือร่วมแรงใจไม่ทันไรเสร็จเร็วพลัน ราชินีมดขอบใจมอบใบไม้เป็นของขวัญ เอาไว้เล่นสนุกกันแสนสุขสันต์หรรษาเอ่ย
เย่เย่สนุกจังเลย ถ้าเด็กๆเป็นแมลงปอน้อยจะยอมรับผิดไหมครับ ข้อที่หนึ่ง ก็ยอมรับผิดแล้ว เพ่นดีกว่าข้อที่สอง วันนี้มีงานไปดีกว่า จบแล้วครับหยิบเล่มนั้นเลย